คุ้มไหมหากคิดจะพยาบาทใครสักคน พระเทวทัตตามจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าในทุกภพทุกชาติที่เกิดมาเจอกัน อีกทั้งกรรมที่อาฆาตผูกพันกันมา ยังดูดให้มาเกิดเป็นญาติกันก็มี เป็นลูกศิษย์อาจารย์กันก็มี เป็นพ่อลูกแท้ๆกันก็มี ดังในชาติที่พระเทวทัตเกิดเป็นพระเจ้ามหาตปาตะ มีลูกเป็นธรรมบาลกุมาร ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ แต่สุดท้ายก็ฆ่าลูกแท้ๆ โดยนำมาตัดแขนทั้งสองข้าง ตัดขาทั้งสองข้าง และทำลายศีรษะจนกระทั่งสิ้นชีวิต เพราะทรงเข้าใจว่ามเหสีรักลูกมากกว่าตน ในทางกลับกัน ในชาติที่พระเทวทัตไม่ได้เกิดมาเจอพระโพธิสัตว์ พระเทวทัตก็ได้ทำความดีอย่างมากมาย เพราะไม่เจอเสี้ยนหนามในใจที่ไปกระตุ้นให้ทำความชั่ว จึงทำให้พระเทวทัตสร้างกุศลอย่างราบรื่นยิ่งยวดไม่แพ้กัน และด้วยบุญนี้จึงส่งผลให้พระเทวทัตเกิดมาเหนือกว่าพระโพธิสัตว์นับชาติไม่ถ้วน เช่น ชาติที่พระเทวทัตเกิดมาเป็นพระราชา พระโพธิสัตว์เกิดเป็นช้าง ในชาติที่พระเทวทัตเกิดเป็นชลิดาบส พระโพธิสัตว์เกิดเป็นสุกรใหญ่ แต่พอเกิดมาเจอกันทีไร เพราะความอาฆาตแค้นจึงทำให้พระเทวทัตสูญเสียความดีในตัวได้ง่ายๆ และพร้อมจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำลายล้างพระโพธิสัตว์ เท่ากับพระเทวทัตได้เอาบุญที่ทุ่มเททำมาเป็นอสงไขยกัปมาเดิมพันในการทำความชั่ว ต้องสูญเสียบุญเป็นจำนวนมากไป แถมได้บาปมาจนภพมนุษย์รองรับไม่ไหว ดังในชาติสุดท้ายที่พระเทวทัตโดนธรณีสูบ ตกลงไปในอเวจีมหานรก พอได้อ่านเรื่องนี้แล้ว อยากให้คิดเอาเองว่าคุ้มไหม กับการคิดอาฆาตพยาบาทใครสักคน และหากแรงอาฆาตพยาบาทนั้น ดึงดูดให้ใครคนนั้นมาเกิดเป็นคนในครอบครัวของเรา เพื่อล้างผลาญกันเอง เราจะยังมีสุขได้อีกหรือ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือให้ขอขมากัน ให้อภัยกัน เพื่อลดภพชาติที่ต้องมาจองเวรกัน มาขัดขวางการสร้างบารมีกันเอง เพราะทิฏฐิมานะที่ไม่ยอมแพ้ อาจทำให้เราต้องแพ้ตลอดไปก็ได้